อยู่เนี่ย
ตอนนี้เขาเขายกรายการผมออกแล้วครับ
อ๋องั้นก็ไม่ต้องไม่เป็นไร
ก็มา
ครับ
จะช่องทางไหนที่เราเท่าที่เรามีค่ะอย่างที่ก็บอกตัวก๊อฟเองก๊อฟก็คิดด้วยสติปัญญาว่าข้าพเจ้าใช้
ที่นี่ครับ
social network ที่ที่มีจะส่งอีเมลให้ได้มากที่สุด
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะออกแรงใช้ปากเราอย่างนี้แหละค่ะ ใช้ต้นทุนชีวิตคือหมายถึงความน่าเชื่อถือจากตัวเราเอง ถ้าเกิดมันพลาดพลั้งหรือผิดพลาดเสียหายก็เสียหายแค่ตัวเราเองไม่เสียหายหมู่กลุ่ม ที่ที่ก๊อฟคิดอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้ามีวิธีอื่นๆที่ดีกว่านี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนา
ครับ
ไม่เป็นไร
ครับ
ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะรู้ว่าเหนื่อย
ครับ ครับ
ครับครับ
ยินดีครับ
รู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าสาหัสแต่ว่า ไม่ไม่รู้จะจะหาคำไหนที่มากกว่าคำว่าขอบคุณ
ครับ
ครับ
ขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศดีกว่าค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดี
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับเอาให้กำลังใจ
คือคือคือสั้นๆที่ที่อยากจะตอบเพื่อให้ท่านได้ข้อมูลไปก็คือ กฎหมายทางทะเลเนี่ย กลุ่มธุรกิจน้ำมันเขากลัวว่าประเทศไทยจะเอาคืนถูกไหมครับ
ถูก
เขาก็เลยพยายามที่จะให้มีกฎหมายฉบับนี้เพื่อที่ว่าเกิดเรื่องขึ้น
เขาจะได้อ้าง
ให้กลุ่ม กลุ่มการเมืองตกลงกันเอง
อืมเขาจะได้อ้างได้ไง
ครับก็คือตัดภาระที่จะไปขึ้นศาลโลกตัดภาระที่จะไปองค์กรระหว่างประเทศ
ใช่
ก็เลยพยายามจะใช้กฎหมายทางทะเลเนี่ยเป็นเงื่อนไขในการที่จะเกิดเรื่องขึ้นปุ๊บเอาพวกตัวเองมาตกลงเป็นอนุญาโตตุลาการ
ถูก
ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ
ถูกถูก
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสามท่านนะครับ
ครับเชิญครับ
ครับผมฟังท่านอาจารย์ธนบูรณ์แล้ว ความสบายใจขึ้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็รู้ป้องกัน
ผมไม่ได้พูดให้ท่านสบายใจนะแต่พูดเรื่องจริงๆให้ท่านฟัง
อ่าผมว่าเข้าใจแต่กฎหมายเขมรผมไม่รู้ว่าผิดรัฐธรรมนูญยังไง
ครับ
แต่กฎหมายไทยในร้อยเก้าสิบมันผิดจริงๆอ่ะ แล้วผมเท่าที่ผมติดตามข่าวเนี่ยนะเมื่อสมัยคุณนพดลอะไรเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเข้าใจว่าศาลปกครองกับศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วนะ ท่านท่านสั่งแล้วว่าเป็นโมฆะนะ เจพี
ใช่ใช่ฮะเป็นโมฆะ
ซี ทีโออาร์ เนี่ย เนี่ยเนี่ยผมจำได้
คือไอ้ไอ้อันนั้นเนี่ยนะต้องพูดอย่างนี้ พูดพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับว่าที่ศาลตีความว่าโมฆะเนี่ยนะ ไอ้ Joint Communique เนี่ยนะ ตัว Joint Communique เองเนี่ยนะ มันเป็นการแสดงเจตนารมณ์เท่านั้นมันมันยังไม่ถึงขั้นสัญญา แต่ว่าเนื่องจากรัฐธรรมนูญไทยไปบัญญัติคำว่าหนังสือไว้ในหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืม
ศาลจึงต้องตีความอย่างนั้น
ครับ
แต่ตีความอย่างนั้นแล้วถามต่อไปว่า เกิดผลดีหรือผลเสีย เกิดผลร้ายมากกว่าผล ผลดี
ครับ
ถ้าคนใช้เป็นนะ
ซึ่ง ครับ
ทีนี้ทีนี้อย่างนี้ทหารเขาไม่ทราบเลยไงฮะ
ครับ
ว่าคำสั่งเนี่ยมันมันไม่ไม่ชอบเลยและเรื่องถือปฏิบัติเรื่องดินแดนเนี่ย จอมพลศรีก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย แล้วว่า ไม่รับ แต่ผมว่าหกสิบกว่าหนุ่มๆผมก็ไปเที่ยวนะมันก็เข้าสบายไปจอดแค่ประตูลวดหนามนะเข้าไปได้แล้วเดี๋ยวนี้มันไปปล่อยปละละเลยครับผมคิดว่า
ใช่ครับ
มันจะต้องคนมีคนรับผิดชอบนะ
ใช่ครับ
ใช่
เนี่ยต้องรับผิดชอบไอ้รัฐบาลมันก็เป็นตอนนี้เหมือนกับเป็นรักษาการอะไรเงี้ย พวกผบเหล่าทัพพวกปลัดกระทรวงเนี่ย ต้องรับผิดชอบแล้วผมก็คิดว่ามีอีกช่องทางนะ ช่องทางมูลนิธิรัฐบุรุษเนี่ย หรือองค์การทหารผ่านศึกเนี่ย ผมว่าพวกนี้ก็ต้องให้เขา action มั้งกันนะเพราะว่ามันประชาชนต้องฝากความหวังไว้กับอาวุธเหมือนกันนะที่ซื้อไปอ่ะ
ครับ
แล้วเป็นหน้าที่โดยตรงเลย เกิดมารู้ทหารมีหน้าที่รักษาเป็นรั้วของชาติอย่างเงี้ย ทำให้ชาติเสียดินแดนอย่างเงี้ยผมว่าผู้ใหญ่หรือรัฐบุรุษท่านรัฐบุรุษมูลที่รัฐบุรุษพลเอกเปรมเนี่ยนะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้ไปรบกวนท่านคือเป็นมูลนิธิอ่ะแล้วผมก็ศรัทธาในรัฐบุรุษของท่านนะ ว่าช่องทางนี้มันก็น่าจะเข้าไปได้เหมือนกันนะ ให้ฟังท่านดูว่าท่านจะพูดชัดๆผมก็ยังสงสัยทหารมันก็ต้องรู้หน้าที่เลย แล้วก็อย่างทหารผ่านศึกเหมือนกันอย่างเงี้ยโอ้โหเสียเลือดเสียเนื้อและยังมีชีวิตอยู่คุณยอมกันได้ยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทหารแก่ไม่มีวันตายเงี้ย เห็นพลเอกปรีชาเห็นอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็ยังมี ก็ยังก้ำกึ่งนะผมว่าถ้าทางมูลนิธิรัฐบุรุษพลเอกเปรมมาพูดให้ประชาชนฟังบ้าง โลกการทหารศึกพูดให้ประชาชนฟังทหารไม่ได้มีหลักยึดแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ศรัทธาทหารแล้วเนี่ย ยิ่งปล่อยยิ่งนับวันยิ่งเสื่อมถ้าเสื่อมมากทหารเสื่อมมากประเทศชาติก็จะอ่อนแอลงอีก ไอ้อย่างนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยผมคิดว่ามันยังเป็นสำคัญน้อยกว่าเรื่องเสียดินแดนเรื่องเสียเอกราชเรื่องประชาชนไทยถูก ไอ้ห้าหมื่นแล้วอพยพในแผ่นดินเราเองเนี่ยคนไทยถูก เนี่ยมันเหมือนกับสูญเสียในความรู้สึกของประชาชนเลยเนี่ย คิดว่าช่องทางที่ตามกฎหมายและต่างประเทศเนี่ยเราคงต้องทำไปแต่ศึกภายในแล้วเนี่ยเราก็ต้อง
ครับ
พึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะ คิดว่าเป็นทางที่น่าจะทำยังไงนะครับ
ครับ
ฝากความคิดไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับช่วงท้ายรายการอยากจะให้ ฝากอะไรกับท่านผู้ชมสั้นๆ
คือที่เราตั้งโครงการปฏิรูปประเทศไทย
ครับ
เพื่อเราต้องการหามาตรฐานใหม่ ในทางกฎหมายและจะต้องไม่มาทะเลาะกันอีกต่อไป
ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเองครับ
ให้กับ ประชาชนคนไทย
ครับ
ว่าจะเดินตามแนวนี้ไหม
ครับ
ถ้าเดินออกไปแล้วมันได้ผลคุณก็ต้องเดินตามแนวนี้ยึดเป็นหลักเลย
ครับ
มันก็สร้างเท่ากับสร้างมาตรฐานใหม่นั่นเอง
ก็คือสร้างนิ นิตินิติธรรมให้เกิดขึ้นในสังคม
อ่าอ่า
นิติรัฐให้เกิดขึ้นในสังคม
ครับ
ครับท่าน
ส่วนทางผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชม
ครับ
ได้มองบ้านเมืองเราว่าไอ้นักการเมืองเนี่ย ส่วนใหญ่มันทำไมมันเห็นความสำคัญของเลือกตั้งเนี่ยมากกว่าการที่จะสูญเสียดินแดน ผมว่ามันทั้งชั่วทั้งเลวนะผมว่าผมไม่ไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าปกติเนี่ยเขาก็ต้องเอาเรื่องดินแดนอธิปไตยเนี่ยมาเป็นเรื่องหลัก มาเป็นเรื่องความสำคัญของชาติแต่มันเฉยมันไม่พูดไม่อะไรแล้วมันจะเลือกตั้งหน้าด้านอยู่ท่าเดียวผมว่าเพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องประชาชนก็ให้ไปลงโทษพวกมันก็แล้วกันผมคนหนึ่งผมก็ไม่เอาเลือกตั้งเอางี้ก็แล้วกัน
ครับ ครับ ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการสู้เพื่อบ้านเมือง ประจำวันจันทร์กับมุมมองทั้งสองท่าน ในเรื่องการปฏิรูปการเมืองเป็นเรื่องของพี่น้องทุกคนที่ต้องร่วมกันแม้ว่าแต่ละท่านจะมองว่าเป็นแค่หนึ่งเสียงหรือเป็นแค่กำลังเดียวแต่เรามาคิดในมุมกลับว่าเรื่องเหล่านี้เขาวางแผนกันมาเป็นร้อยปี เพราะฉะนั้นเรารู้วันนี้เราเริ่มทำ อย่างจริงจังนะครับเหมือนที่ท่านอาจารย์สุทธิว่า วันนี้เราเริ่มจากหนึ่ง ถ้ามีประชาชนหนึ่งล้านคนสองล้านคนหรือสามล้านคนเข้ามาเป็นกำลังสำคัญเชื่อว่างานในการปกป้องอธิปไตยปกป้องแผ่นดินปกป้องคนไทยจะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนั่นคือการรวมพลังของพี่น้องประชาชน วันนี้ผมได้เลิกเหมือนอาและทีมงานช่องสิบสามสยามไทยต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ